2 1
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ FC วิน168 คาร์เซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงกันสักครู่หนึ่งนะแม่
ว้าว
อ่ะเข้ามาแล้วนะคะ
ชอบเช็คของการเข้ามาแล้วหน่อย
เช็คกับทีมงานด้วยอ่ะจะเรียกทีมงานเข้ามาดูหน่อยวันนี้บอกเลยว่าไม่ดูพลาดมากรถโฟราคานี้คือ โอ้หาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะไปทำราคาก่อน เอางั้นเราก็ยังไม่มีคลิปใหม่เลยดิคันนี้ใช่ไหม
พร้อมพร้อม ใช
เดี๋ยว่ต้องรอน้องอาร์ตกลับเข้ามา
ใช่เดี๋ยวต้องถ่ายเพราะคิดว่าถ่ายคันนี้อ๋อสรุปว่าถ่ายคันใหม่
อ๋อเปล่า ไม่รู้ก็เขาให้ฉันถ่าย399
ฮะคันนู้นนะ
เออ
จริงนะติดหลังคามา
อ่ะออโต้ด้วยอ่ะ
เป็นแคบนี่
จอดไม่นานแน่นอนคุณป๋องนะแคปออโต้บอกเลย
แคปออโต้มา
มาเลยไฟไว
เข้ามาแล้วขออนุญาตเช็คเสียงกันสักครู่หนึ่งนะคะ
เสียงดีครับผมช่องแอปดำนะฮะ
ถึงดีหมดไหม อ่ะเข้าน้ำเงินหน่อย
น้ำเงินเช็คให้หน่อยนะครับ
โอ้ยเข้ากันมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคร
เสียังชัดจ้าเดี๋ยวรอแอดตัวยงอ่ะ
บ
ไฮไลท์ด้วย
มา ไลฟ์2ช่องนะวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเพิ่มเพื่อนใครอยากได้กระบะแคป Rocco
โก้เลย
2.8 4ราคาไม่ถึง 700,000 โคตรไม่มีแล้วเนี่ยราคาเนี่ย
มา
ขาดุ้งมาก
ราคาสะดุ้งนะน้องป๋องบอกราคาสะดุ้งราคาถูกกว่าหน้าป้ายเกือบ 100,000 บาทนะคะ
ขึ้นมาแบบนี้
แคมเปญลดแคปจะไม่เข้าร่วมแคมเปญดอกเบี้ยบาทกว่านะค่อยบอกแบบนี้นะคะบาทกว่าไม่ไหว
โอ้ my god
บาทกว่าไปต่อไม่ไหว
แต่ซื้อสดจบ
ซื้อสดได้นะคะซื้อสดได้ซื้อจัดได้หมดนะคะเพื่อถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องไฟแนนซ์มาเองนะเพื่อมีหลากหลายแบงค์เลยนะคะสีเขียวสีม่วงสีดำสีแดงสีอะไร
สีส้ม
สีส้มสีน้ำเงินสีฟ้าครามเนี่ยอ่ะมีทุกสีนะพูดชื่อไม่ได้
มีหมด ม่วงเข้มม่วงอ่อน
ม่วงเข้มม่วงอ่อนมีนะ
รอด
ว่าไม่ได้นะคะวันนี้ก็มีน้ำเงินเข้มมา
ขี้เกียจเข้ามา
เขียนว่าเข้าพี่
อิสระ
สีเขียวเขียวก็มีเขียวก็มีนะคะ อ่ะ
ไก่
ใครเข้ามาแล้วนะอยากได้กระบะแคปไม้อยากได้กระบะแคปไม้วันนี้ราคานี้แถมเกียร์โฟให้ด้วย
โอ้โหเครื่อง 2.8 เลยนะ
ราคานี้แถมเกียร์โฟให้ด้วยทุกคน
โอเวอร์
มา โอเคพร้อมแล้วนะคะขออนุญาตแชร์ก่อน
มีความแชร์อย่าง
พยายามแชร์ยังคะ อ๋อ
ไม่
มา
พี่ดู
แต่ว่าเขากับรถเท่าไหร่ มันให้หรือมัน มันไม่
โอเค มาทีมงานค่ะฝากกดแชร์หน่อยจ้าทีมงานเข้ามาเลย
รู้เท่าไหร่
แต่
เอาละ
ที่หน้าต้องใช้แล้วนะ
อะไรจ๊ะ
ไปดูกัน
ใจเย็นๆ เถียงอะไรกันบุดบุด มา
สวัสดีค่ะมา
สวัสดีทุกท่านด้วยนะ
สวัสดีทุกท่านนะคะอ่ะภาพรถมากเขาบอกแบบนี้นะเสียงรถไหมนะ ให้ดูภายในก่อนเปลี่ยนบ้าง
เริ่มภายในเลยเหรอ
ภายในเลยเช็คภายใน <laughs> อ่ะคันนี้เกียร์ธรรมดา 2,800 ซีซีพร้อมกับ 4 wheel อ่ะ 4แท้นะ 4แท้นะ 4แท้นะคะ ภายในให้ดูภายในก่อน ราคานี้ไม่เคยขายบอกเลย 699,000 บาทพอ 699,000 บาทพอบอกราคาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเผื่อหลายคนคือติดตามนะคะไม่ใช่รถชนนะเรามาทำราคาพิเศษเพราะว่าเหลือแค่คันเดียวละ มันไม่มีพรรคพวกนะคะเอาไปเลย
ได้แล้วโลโก้ 699เลยนะ
ราคานี้ 699นะคะรถจาก799นะราคาของปี19เป็น Rocco แท้นะเดี๋ยวจะพาไปดู Rocco แท้กับ Rocco เทียม Rocco เทียมหนูไม่มีนะแต่หนูจะพาไปดู Rocco แท้นะคะแท้มันดียังไงอ่ะเปิดประตูทิ้งไว้นะพี่ป๋อง
ได้
เปิดประตูทิ้งไว้นะอ่ะ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> นะเข้าขากันมากๆนะคะ อ่ะแล้วทำไมล้อแม็กของเรามันเป็นอย่างนี้วะคุณก๊อฟ น้ำใช่ไหมเดี๋ยวฉันเปิดประตูทิ้งไว้ก่อนละกัน
8โฟใครหาอยู่ภูเขาไต่ดอยรีบเลย
2.8 โฟนะคะ 2.8 โฟนะบอกเลยว่าใครหาอยู่รีบเลยนะเดี๋ยวจะมีทีมเซลล์นะนอกเครื่องแบบ
มีแน่นอน
<laughs> รถ80แรงม้าอ่ะไปดู รถเชียงใหม่ด้วยรถเชียงใหม่ด้วยนะใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ได้เลย
279รถเชียงใหม่เดิมแท้ใครอยากได้เร็วๆเร็วๆเอาให้ไวเอาให้ไวนะคะ
ราคาดีมาก
เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะอ่ะ ไปดูกัน Rocco แท้ดูยังไงอันดับแรกดูกระจังก่อนนะกระจังหน้าเราดูจากตาเปล่าไม่เห็นต้องไปดูวัสดุจริงๆวัสดุจริงๆของมันเนี่ยอันเนี้ยนะคะเป็นวัสดุจากโรงงานนะ
อ่า
ถ้าซื้อร้านประดับยนต์จะไม่ได้เกรดนี้
ถูกต้อง
เกรดทุบแล้วแตกยาก ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแต่คืออันเนี้ยมันไม่ใช่เปลี่ยนมาถ้าเปลี่ยนมาพี่ก๊อฟสลักมันอะ จะหลวม
โครงเคลงโคร่
ใช
ใช่มันจะคงเฮงจะหลวมจะหลวมนะบอกเลยนะจะหลวมมากนะคะอ่ะคันนี้สีดำ
งเคลงใช่ไหม
4 wheel 2.8 180 ม้า บอกแล้วว่าปีม้าม้าต้องเยอะหน่อยนะปีม้าม้าต้องเยอะหน่อยนะคะอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวเริ่มแล้วนะรถเชียงใหม่ลำดับเดียวค่ะจัดไปเลย 699,000 บาทฮะ วนนะเอาเดี๋ยววนเดี๋ยววนนะคะอ่ะไปนะเริ่มจากไฟหน้าไป ไฟหน้าโครมโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมกับหลุมไฟตัดหมอกนะคะตรงสเปคตรงรุ่นนะคะตัวนี้แต่งคำว่า Revolution พี่ป๋องพูดสิ
Revolution
โอ้โห เอาพี่เกาพูดสิ
เลวาลูชั่น
ว้ายเพจอะไรเนี่ย
อันหนึ่งจบบาลีอันหนึ่งจบอะไรนะโคราชนะคะ สำเนียงนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรให้อภัยให้อภัย Revolution นะคะแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะไม่เลอะเทอะ
จริง
ไม่เลอะเทอะอ่ะไปต่อนะตัวนี้ป้ายเชียงใหม่นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าเดิมๆสวยๆนะคะ
สวยมาก
สภาพนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะมาพร้อมกับล้อแม็ก Rocco แท้
ว้า
เย้
ว
อันเนี้ยช่วงก่อนปิดปีใหม่เฮ้ยเนี่ยปรับปรุงร้านฝุ่นจับเยอะเลยแต่ก่อนออกไม่ใช่สภาพนี้นะล้อแม็กเอาให้สวยเอาให้เงาเอาให้เลิศ
เงากลิบ
เงากริบเลยอ่ะให้ดูโครงสร้างภายในกันนิดหนึ่งนะคะตัวนี้เบ้าโช้คกระบอกใหญ่ค่ะพร้อมกับซีลโรงงานเดิมๆอยู่ครบสวยงามมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณสักกรินดาวร้าย พี่เขาชอบมาชมเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่มีสักกลิน
ขอบพระคุณค่ะนะคะ
นี
ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
่เดิมๆอยู่
เดิมๆนะสภาพสวยสภาพเลิศนะคะ เวลาเพื่อไลฟ์นะเพื่ออยากทุกเจาะให้ทุกคนนะคะ
คลีน เขาบอกว่า รถดีราคาดีที่วินคาร์เซ็นเตอร์ขอให้ขายดีๆครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะพี่สักกรินดาวร้ายเดี๋ยวจะไปผวนชื่อพี่กอบบ้าง เอาตั้งชื่อให้เขาหน่อย
<laughs> นี่ครับ
<laughs> ยิ้มแค่เธอยิ้มเราก็รักอ๋อไม่ต้องมีหรอกรักอ๋อติดตามเพจมานะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ต้อง มา
ไปต่อนะตัวนี้ได้ยางดันหลบนะคะยางดันหลบ made in Thailand นะตัวนี้นะคะเป็นยางปี 23 นะคะแต่เลขไมล์ไม่แค่ 85,000 โลเท่านั้นนะ
ทำได้นานไหม
อ่ะ ขับได้อีกนานแน่นอนนะคะอ่ะ คันนี้นี่เดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะเป็นเบาะผ้ากระบะแคปส่วนใหญ่เป็นเบาะผ้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะท็อปขนาดไหนนี่คือท็อปสุดแล้วนะ
ใช่แล้ว
อันนี้คือท็อปที่สุดในรุ่นของกระบะแคปออโต้เพราะว่าได้ทั้ง
อ๋อ
4 wheel เอ้ยขอโทษเกียร์ธรรมดา
มีลูกค้าถามว่า มันเคยมีลูกค้าถามหนูว่าทำไม Rocco ถึงได้
มันเป็นแคปแม่
อ๋อ
มันหลักๆเลยมันเป็นแคปถ้าไม่ใช่ตราบใดถ้าคุณไม่ใช่
ค่ะ
GR
อืม
แคปมันก็ไม่มีป่าวะแก
ใช่ไหม นั่นแหละคุณลูกค้าเคยถามหนูตอนนั้นอ่ะเขาถามว่าเอ๊ะทำไม
ไม่มีไง
Rocco ไม่ได้เบาะหนัง
อ๋อต้องเป็นสี่ตูแม่
หนูก็เลย
นะจริงออกโชว์รูมมานี่เลยนี่เขาอยู่โชว์รูมมาก่อนนี่ถามเขาเลิศอยู่นะเลิศอยู่นะเอาคุณแม่กับข้าวมาได้ไงเนี่ยน้องคุณเฟรมนะคะอ่ะ
ค่ะ รถอยู่นะ มา แบบ
จอกลางตัวนี้ได้จอกลาง TFT ของแท้ แค่กลางตัวเดียวนะพี่ก๊อฟนี่ทะลุน้ำมาเลยนะคะเลขไมล์ 80,000 กว่าโลนะคะไม่แท้แน่นอนนะคะคันนี้ได้เชียงใหม่ลำดับเดียวใครที่ พูดว่าไงดีวะใครที่บ้ารถเชียงใหม่
อ่ะ
ต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะพี่กอมเนาะมีลูกค้าเรานะ บ้าอย่างเดียวรถเชียงใหม่ไม่เอารถแจ้งย้ายไม่เอาอะไรไม่เอารถต่างจังหวัดนะคะก็ใครบ้าๆรถเชียงใหม่อย่างเดียวก็จัดเลยนะคันนี้นะคะมีลูกค้าเพื่อเยอะมากนะที่อยากคนที่อยากได้เชียงใหม่อย่างเดียวลำดับเดียวเลยอ่ะจัดไปนะคะสำหรับกระบะแคปนะฟังก์ชันการใช้งานนะคะเดี๋ยวเพื่อขออนุญาตนะ อ้าวไปแล้วหรือ
แล้วเหรอเขาน่าจะเป็นตัวสมาร์ทนี่
เขาเช่าแหละเธออ่ะตัวนี้นะคะฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือมันจะเป็นแคปเนาะฟังก์ชันการใช้งานมันก็อาจจะไม่ได้ว้าวหวือหวานะคะแต่
อุ้ย มันมืดไง
ว่า โอ๊ยตีนตุ๊กแกมันติดมากนะอ่ะตัวนี้นะคะก็จะมีที่เก็บเงินซ่อนเงินภรรยาเหมือนกันนะคะเหมือนกระบะ4ประตูที่เราไลฟ์เมื่อวานเลย นะเหมือนเลยนะคะซ่อนเงินภรรยาได้2ช่องนะคุณก๊อฟ อันนี้คุณก๊อฟรู้อยู่แล้วแหละนะอ่ะ 2ช่อง
ได้จริงไหม
แล้วก็ตีนตุ๊กแกเหนียวมากได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่เลยนะอ่ะช่องนู้นนะใส่ได้เป็นล้านขอโทษค่ะใส่ได้เป็นล้านนะใส่ได้เป็นล้านนะคะ
สองล้านเลย
ซอกในเดิมสวยๆนะคะนี่
ขอดูซอกแคลบหน่อย
ขอดูซอกแคลป นะนี่ถ้าอยากเปิดกว้างๆนะอยากเปิดแบบคนตัวใหญ่ขึ้นง่ายๆจริงๆเพราะว่ากระบะโตโยต้าแคปอะ เปิดกว้างมากนะดูดิ
โอ้ยกว้างจริง
อันนี้กว้างจริง กว้างกว่าขอบประตู4ประตูเมื่อวานนี้
เอามันมากกว้างกว่าตัวมิดนะ
กว้างกว่าตรงมิดถ้าคือตรงมิดถ้าประตูหลังอ่ะเปิดได้แคบกว่านี้นะคะอ่ะไปต่อนะอันเนี้ยโอ๊ยอันนี้เขายังมีกันอยู่เหรอวะ
นี่มันงามได้นิดหนึ่ง
หรอเธออ่ะ
แม่มันจะอย่างนี้ฟิวๆ
ฉันไม่ได้ง้างมันมาหลายปีแล้วว่านะตัวนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็นกระบะแคปก็จะมีเวลาแบบสมัยเราเป็นเด็กอะเนาะ
ครับผม
สมัยเราเป็นเด็กอะ
เขามีไว้ทำอะไรไม่รู้
ระบายอากาศไหม
ระบายอากาศอ่ะเนี่ย
แต่หนูไว้คายหมากฝรั่ง
อ่ะแต่หนูเอาไว้ใครมาฝรั่ง
สมัยก่อน
อ่ะแต่บ้านใครเมื่อก่อนมีกระบะแคปก็ถือว่าเลิศแล้วนะเลิศแล้วนะเลิศแล้วนะอ่ะไปต่อตัวนี้เป็นธรรมดา6
เลิศ
speed นะคะธรรมดา6 speed นะให้ดูหัวเกียร์หนังเดิมนะคะชิ้นเดิมสวยๆนะคะโฟแท้นะคะไม่ใช่โฟปลอมนี่อุ้ยก็หมุนตามด้วยนะคะสวยนะจริงๆสวยมากเลยนะคะเลขไมล์ 80,000 กว่าโลกระบะแคปโฟมันหาที่ไหนได้วะยกสูงอะเนาะ
นั่นครับ
ไม่ได้นะราคานี้699,000 บาทไม่รู้คุณวินคิดยังไง อ่ะ ไปต่อนะคะ
อารมณ์ดีตื่นมาเห็นล็อกโก้ก็เลยอยากก่อน
อ่ะไปต่อนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ roll bar ที่ถูกต้อง roll bar ที่ถูกต้องก็คือจะเป็นแบบนี้ นะเป็น roll bar แบบนี้เลยนะคะก็ เกี่ยวของไม่ได้ roll bar ตัวนี้ถ้าจะเกี่ยวของมันจะเป็นหูเกี่ยวข้างใน
ตกแต่งเพื่อความสวยงาม
แต่ roll bar ตัวนี้มันเป็นความสวยงามความหล่อความเท่เฉยๆซื้อด้านนอกไม่มีนะ roll bar แบบนี้นะพี่ก๊อฟ roll bar แบบนี้ไม่มีมันมีแต่ในโชว์รูมเท่านั้น
มีไหม จริงเหรอถ้าพังก็
เพราะพังไปเลย
เอาเหรอ
ไม่มีถามพี่ก๊อฟเลยไม่มีนะคะอ่ะไปต่อนะอ่ะตัวนี้นะคะมาดูโครงสร้างคัสซีกันนิดหนึ่งนะคะสภาพรถของเรานะคะโครงสร้างสวยเดิมไม่มีตำหนิไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมคัสซีแหลวนะคะหรือว่าคัสซีผุคัสซีพังอันนี้คือคัสซีแชทซีนั่นเองภาษาอังกฤษนะพี่ก๊อฟเนาะ
สี่
นี่สวยงามมาก Rocco อ่ะถ้าถามว่า อ๋อราคามันได้นะคะแต่ถ้ารุ่น Mid เมื่อวานอ่ะมันคือได้ใหม่ มันดูคือได้ความใหม่ แต่ Rocco คือมันได้ความครบอ่ะมันก็คือ
ก็คือ
Rocco
ร็อกโก้
นะ ช่วงล่างมันจะไม่ได้ suspension นะถ้าเป็น Rocco นะ
เป็นช่วงล่างของร็อกโก้
ก็เป็น Rocco เลยก็คือ
ช่วงล่าง
โตโยต้าออกแต่ละรุ่นมาเขาจะมีกิมมิค นะต้องบอกแบบนี้กิมมิคไม่เหมือนกันนะคะอ่ะกล้องหลังถูกฝังมาแล้วจะฝังมาในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะสำหรับเกียร์ไอ้สำหรับ cab นะ นี่
มันไม่มีกล้องหลังด้วยเหรอ
มี
อ๋อ
เธอก็ได้
ไหนว่านอนสี่
อะไรวะ
นอนสี่ทุ่ม
วันนี้ใครใส่เสื้อผิดวะ
วันนี้วันพฤหัสก็ใส่เสื้อขาว
อ๋อ เออน้องลืม
หนูไหนว่านอน ในหนูว่าหนูนอน4 ทุ่มนะ อ่ะไปต่อขอดูช่วงล่างนะอย่างที่บอกอ่ะพี่ก๊อฟถ้าเอาช่วงล่างไอตัวเมื่อวานกับตัวนี้มาเทียบกันมันก็คนละช่วงล่างนะ ตัวนี้นะคะจะร้อยแหนบขึ้นด้านบนแต่ว่าตัวเมื่อวานน่ะรุ่นมิดน่ะ
จับแหนบน้อยกว่า
แหนบมันแค่แผ่นน้อยแล้วนะคะ
แหนบน้อยเขาลดแหนบ
ลดแหนบเป็น suspension มันเป็นตัวซับแรงนะคะ
ลายก็สวยๆ
แต่คันนี้ราคาได้ 699,000 บาทราคาได้บอกเลยแค่นั้นแหละ
หมดเลย
แค่เกียร์โฟก็คุ้มแล้ว คุ้ม
แคปโอนะ
รถเชียงใหม่ลำดับเดียวนะแก <laughs> รถเชียงใหม่ลำดับเดียวนะแกนะหาได้ที่ไหนอ่ะ ต่อ อันนี้ก่อนเอาเก็บนะคุณป๋องขอเขาล้างสีอีกรอบนะพี่ก๊อฟเนาะ
ครับผม
กับอะไรนะกับอบ
ต้องดูก่อนหลัง
ใช่ตัวอบโอโซนิกนะคะอ่ะตัวนี้นะคะอ๋อด้วยความที่เขาเป็นกระบะแคบนะก็ มันต้องใส่ของบ้างเนาะอ่ะร่องรอยตามการใช้งานซอกในต่างๆก็จะมีริ้วรอยนะคะเป็นการใส่ของแต่ก็ไม่ได้เกิดการบรรทุกหนักมากมายเดี๋ยวค่อยเปิดให้ อันนี้อ่ะพอแบบรับได้ไม่ผุไม่หนิมนะ รับได้นะคะก็ใช้งานแหละนะสภาพโครงสร้างสวยงามเดิมท้ายเดิมนะคะเม็ดอักเดิมอยู่ครบๆนี่ โอ้ย699ทุกคนกระบะแคปโฟ 2.8 ทุกคนขา
699ไปแน่
ก็คือ ยังไงเดี๋ยวก็คือแบบ เป็นราคา เกียร์ธรรมดาและแถมโฟบอกแค่นั้นแหละเกียร์โฟนี่คือของแถมอะราคาเนี้ยนะคะอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อยังไม่ได้ดูห้องเครื่องเลยพี่ก๊อฟเปิดห้องเครื่องให้หน่อยสิ กระบะแคบอะ detail มันจะไม่เยอะต้องบอกแบบนี้คือมันเป็นรถใช้งานโดยทั่วไปแต่ว่ารุ่นเนี้ยมันเหมาะใช้งานตอบโจทย์สำหรับ คนใช้บนดอย คนใช้บนดอยอยากจะได้เข้าสวนนะใครที่อยู่ไกลๆนะคะไกลๆเอ้ย
ไปทางไกล
ถึงว่าทำไมลุงก๊อฟเดินมาตัวปลิวเลย ตัวนี้เจ้าของท่านเดิมนะคะใส่โช้คมาแล้วเรียบร้อยนะพี่ก๊อฟแต่ใส่เป็นโช้คของโตโยต้า
นี
นะเป็นโตโยต้านะคะก็หัวน็อต
่
มันจะขันแกะขยับเพื่อที่ ยึดฝังนะคะยึดฝังมานะคะ ถ้าเป็นทุกทีมันจะเป็นอะไรนะพี่ก๊อฟนี่อันนี้แหละขาจะงอย เพื่อชอบเรียกขาจะงอยอ่ะน้องจะงอย
แต่มันหนักหมดยุคแล้ว
อ่ะหมดยุคละเนี่ยอันนี้ลืมน้องไปเลยเนี่ยฉันไม่ชอบฉันชอบแบบเนี้ยเฮ้ยเลิศอ่ะเลิศอ่ะชอบอ่ะ
ติดไว้ในรถนี่น่ะ มีโชว์ก็ถือโชว์ดีกว่า
มันโช้คมันดีกว่านะจริงๆนะอ่ะแต่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่า หัวน็อตอะพี่ก๊อฟเราจะต้องขัน
ครับผม ใช
แกะเพื่อจะยึดไอ้
่
บางส่วน
ตัวนี้เข้าไปนะแต่ไม่ได้เกิดการเราเปลี่ยนฝากระโปรงหรือรถมีตำหนินะเพื่อต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะคะหุยเธอแลกเกอร์โรงงานคือแบบ เรียบมากเรียบมากจริงๆสวย สวยนะจริงๆคันนี้เดี๋ยวพ่อขอให้เขาล้างอีกรอบอบโอโซนอีกรอบ
ไปแน่
นะ วันนี้ไปแน่นะวันนี้ไปแน่อะมาดูหัวกระดอกันนิดนึงนะคะหัวกระดอในเดิมนะคะไม่มีสนิมนะถึงแม้เป็นรถเชียงใหม่ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวรถน้ำท่วม การันตีด้วยนี่ใบ cer การันตีด้วยชื่อเสียงนะรถไปถึงไม่ตรงปกนะ คืนเต็มจำนวนนะอย่างพี่ก๊อฟนี่เลยเขาจะส่งรถไปหาดใหญ่
อ่า
เร็วๆนี้วันสองวันนี้แหละเขาจะส่งรถไปหาดใหญ่แล้วนะคะก็พ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะชาวสงขลาอยากจะได้รถไว้ใช้สักคันหนึ่ง
ครับผม
มองหารถทางเหนือนะหนูยินดีดูแลส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านคุณฟรีไหม
อ่า
ฟรีถึงหน้าบ้านนะถึงหาดใหญ่เลยนะหาดใหญ่เราจะต้องไป
ฟรี
drop off อีกจังหวัดหนึ่ง ใช่ไหมคะพี่ก๊อฟหรือว่าไปถึงหาดใหญ่เลย
เออไปถึงหาดใหญ่เลยครับ
โอ้โหใช้เวลาประมาณวันเศษ วันนะ
เกิน ไป 2 วัน
วัน สองวันเลยเหรอ
กรุงเทพวันหนึ่ง
อ๋อเทพ
กรุงเทพก่อนแล้วก็ไปต่อ
ไปนอนกรุงเทพมาหนึ่ง ไม่มันเขาเรียกว่ามันเป็นกฎของ
ใช่
การเดินรถเนาะ
ใช่ครับต้องมีเวลาหยุดพัก
มันจะต้องมีพักหลับ นะ
หนักหน่อย
คนขับอะนะต้องหลับหน่อย
คุณเจเน็ตถามว่ามีรถไฟฟ้าไหมครับ
รถไฟฟ้ายังไม่มีเลยค่ะ
แต่เรามีติด
รอให้ราคาป้ายแดงนิ่งอีกนิด รอก่อนอยากได้รถไฟฟ้ายี่ห้ออะไรเอ่ย
อยากได้ยี่ห้ออะไรครับ
อยาก survey เป็นความรู้ไง
BYD
อยากได้รุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้นะคะ
BYD เหรอ คือตอนนี้ไม่ใช่หรอกเพื่อกลัวติดดอย
อยากได้น้องง่วง
<laughs> งองง่วง
ชื่ออะไรนะแบบพูดดิ อ๋อ
ลู่หวินมู่หลิน ลู่หมิน
รุ่นนี้เอาเห็นไหม
น้องง่วงน้องง่วง
อ่ะ น้องง่วงน้องง่วงน้องง่วง
ราคาดีนะ ราคาไปแดงดีมากเลย
หรอ
โอ้โห
แล้วถ้าเราขับไปเกาะกลางมันจะปิวไหมอ่ะ <laughs> อ่ะไปต่อนะคะอ่ะตัวนี้แผงหน้าหม้อน้ำเดิมค่ะของโตโยต้าเดิมอยู่ครบนะคะ
คุณเจเน็ตบอกว่าอะไรเนี่ย X Peng Tesla
X ผง X ผงแม่
เอสเพิร์เทสลา
X ผง X ผงเทสลาอ๋อ
แล้วก็ไฮเทค เอสเพิร์
ไฮเทค
ไฮเทค
X ผง
อ๋อ
X ผงเทสลายังค่ะเทสลาก็ยังไม่มีเนาะเพราะว่าโอ้โหตอนนี้เทสลาตัวที่อยู่ไทยแลนด์กับตัวที่อยู่เป็น grey market ยังตีกันไม่จบเลย
อ่า
นะอ่ะก็อย่างที่บอกว่ารอในเรื่องของสงครามราคารถไฟฟ้ามันนิ่งนิ่งได้เมื่อไหร่มือสองถึงจะมีทันทีถ้า
ครับผม
ราคาป้ายแดงยัง วันนี้ลดวันนี้เพิ่มอย่างเงี้ยภาษีตอนนี้อุ้มน้อยเพิ่มราคา100,000นะตอนเนี้ย ออร่ากู๊ดแคทเมื่อวานเหมือนประกาศเพิ่ม100,000นะคะก็อย่างที่บอกว่ารอราคานิ่งก่อนนะคะแล้วก็รออีกอย่างคือรอ specialist ในเรื่องของ มือสองคนที่จะมาซ่อมนะพี่ก๊อฟเดี๋ยวนี้เขาไม่น่าซ่อมอะแบตเตอรี่แต่ละอันก็คือเหมื
เปลี่ยนเลยอะ
ใช้แล้วก็เปลี่ยน
อนรถของเล่นอะขับแล้วก็คือเปลี่ยนเลยนะคะอ่ะไปต่อนะคะอ่ะด้านข้างนะคะซีลโรงงานเดิมอยู่ครบนะคะแล้วก็
ไปแล้วเหรอ
ไปไหนจ๊ะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีน้ำมันย้อยนะคะก็ซีลข้างเครื่องต่างๆนะคะก็จะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเดิมๆแห้งๆบล็อกของ 2,800 ซีซีจะเป็นบล็อกใหญ่นะคะบล็อกใหญ่นะคะสำหรับข่าวเรื่องภาษีที่ขึ้นในเรื่องของตัวรถที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะๆอย่างช่วงรถกลุ่มนี้นะพี่ก๊อฟเนาะก็ถ้าเป็นป้ายแดงอะราคาตอนนี้จะเพิ่มขึ้นสำหรับรถกลุ่มนี้นะคะอ่ะไปต่ออีกจุดหนึ่งนะที่พ่ออยากให้ดูนะคะก็แผ่นเพจนะทุกคนเอามือไปดึงขยับมันนิดนึงนะแล้วก็ถ้ามันไม่ขยับนะคะแล้วก็ตัวเลขทุกอย่างเนี่ยเรียบ
ครับผม
smooth ไม่มีด้านใดด้านหนึ่งแหลมๆคมๆมาติดมือมาโอเคเลยนะแล้วก็ตัวนี้มอกนะคะอยู่ครบนะรวมถึงตัวนี้นะคะไปดูฝากระโปรงคำว่า Toyota 699,000 บาทเพื่อนไม่เคยขายราคานี้เลยนะตัวนี้เป็น Toyota Revo Rocco นะคะ 2,800 cc 180 แรงม้านะ 600,000 กว่าบาท ราคาเป็นลมมากนะ 600,000 กว่าบาทนะอ่ะ โอเคนะคันนี้นะใครสนใจโอ้โหดึงไม่ไปเอาให้พี่ก๊อฟทำละกันช่างเถอะนะ <laughs> หนักฟ้องยา มันมีจังหวะของมันเชื่อดิ เห็นไหมเขาบอกฉันบอกแล้วว่ามีจังหวะของเขานะคะอ่ะ699,000 บาท ปี 19 ย้ำอีกครั้งได้ปี 19 ปี 19 คือเป็นปีสุดท้ายของหน้า Rocco ตัวนี้แหละ
ใช่แล้วครับ
นอกจากว่าถ้าหมดไปจากปี 19 จะเปลี่ยนทั้งลำเป็น Rocco นะคะ ใครสนใจสามารถทักแชท @WN168 แล้วก็ CR ค่ะ หรือโทรเบอร์ค่ะ 092-883-246 444 092-883-2446 ใครไม่ทันในไลฟ์ย้อนหลัง rerun ดูในคลิป แล้วเดี๋ยวเพิ่มอัพเข้า YouTube บ้านแดงให้อีกต่างหากนะคะ